ครับ อันนี้คือทางเข้าของ พิพิธภัณฑ์ เมืองโบราณ สมุทรปราการนะครับนักเรียนก็ต้องมีทางเข้าตรงนี้จริงๆเราไปเยี่ยมชมทั้งหมดหกภูมิภาคนะฮะ เราก็เริ่มต้นจาก ทางภาคใต้ก่อนฮะเข้าทางฝั่งนี้ฮะ เราไปดูวัดวาอารามต่างๆจนมาถึงภาคกลาง วัดที่สำคัญสำคัญนะฮะ ก็จะมีโบราณสถานโบราณวัตถุ ต่างๆที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างไว้นะฮะ แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็น พิพิธภัณฑ์ของเอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ กลางแจ้งนะฮะ ในประเทศไทย จะเห็นว่ามีตลาดน้ำที่ยังลงเหลืออยู่นะฮะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาถึงปัจจุบันนะฮะ นักเรียนให้ให้เห็นนักเรียนเห็นภาพมุมสูงนะฮะตอนที่ เซอร์พาไปเที่ยวอันนี้เราเราจะเดินขึ้นเขาพระวิหารนะฮะเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรนะฮะ ตรงนี้เดินขึ้นไปแล้วพักเหนื่อยก่อนนะฮะเป็นก็เรียกเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวที่พวกเราได้ไปเที่ยวกันนะฮะแต่แสดงมันติดโควิดนะฮะ <laughs> ก็ดูตามภาพไปก่อนนะครับ <laughs> อันนี้คือการเป็นขบวนขบวน เขาเรียกว่าเดินทางโดยเรือพระยุหยาตรา ในในสมัยก่อนฮะ ตรงนี้ฮะ เดินทางทางเรือไม่ไม่มีรถไม่มีรถไฟไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีนะฮะ นะก็ก็ดูแต่เราพัฒนานะเรือปัจจุบันเรืออดีตเรือปัจจุบันเรืออนาคตอะไรเงี้ยฮะ เราก็จะได้มาเข้าชม แล้วก็เป็น วิถีชีวิตฮะอันนี้เป็นเป็นวิถีชีวิตความเชื่อนะคนในสมัยก่อนนะฮะว่าในวรรณคดีต่างๆที่เราจะได้เยี่ยมชมทั้งหมดหกภูมิภาคนะครับ ครับ ก็เราตามเข้าไปชมข้างในนะฮะจะเห็นว่า บุคคลสำคัญที่ เป็นคนสร้างเนี่ยคือคุณเล็กและคุณประไพ วิริยพันธ์นะฮะ สองท่านเนี่ยสร้างเมืองโบราณเอกชนกลางแจ้งขึ้นมาแห่งสยามเลยครับ แล้วก็เนื้อที่เนื้อที่เนี่ยมากกว่าแปดร้อยไร่นะฮะ เนื้อที่มากจริงๆอ่าแล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก นะฮะ ท่านก็สร้างมาคราวนี้เวลาหนูจะไปเที่ยวชมเนี่ยจะมี ขี่จักรยานก็ได้นะจะไปจะเดินก็ได้แต่เรามีรถรางฮะหรือรถป๊อปก็ได้ฮะรถก๊อปก็ได้ฮะเดินเดิน นั่งชมไปเพลินๆนะฮะสบายๆนะฮะ ก็คุณเล็กและคุณประไพนะฮะ กว่าจะสร้างนี่ขึ้นมาได้ก็ใช้เวลานานคือเราจำลองมาทั้งหมดหกภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าวัดวาอารามอันนี้ก็คือเรือฮะเป็นลักษณะเรือ อ่าเรือเรือเนี่ยหนูจะเห็นว่า อ่าเป็นเป็นเขาใช้สัญจร สัญจรในในในอดีตนะฮะเป็นเรืออันนี้เป็นเรือสำเภาค้าขายนะไปไปทางจีนอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับภาพนี้นักเรียนได้เห็นว่าเป็น ตลาดบกนะฮะเป็นตลาดโบราณ ที่ นักเรียนจะได้ไปช้อปปิ้งกันของโบราณมีวางขายที่นี่นะฮะ ก็ ท่านมีแนวคิดอยู่ทั้งหมด สาม สามแนวคิดที่เมื่อนั้นเมื่อไปสอบถามไปสัมภาษณ์ดูนะฮะก็คือท่านต้องการให้ลูกหลานนั้นได้ดู ของโบราณของเราตั้งแต่อดีตท่านประการแรกคือเป็นแบบยกมาทั้งหมดเลยฮะขออนุญาตยกบ้านมาเป็นหลังอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าตอนนั้นงบท่านก็ไม่ไม่มากมายนะฮะแบบที่สองคือถ่ายแบบมาแล้วก็มาย่อส่วน อ่าเช่นเจดีย์สูงขนาดนี้เราก็ย่อส่วนให้เล็กเล็กลงอะไรประมาณนี้ แบบที่สามคือท่านได้สร้างตามแบบ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของท่านนะฮะ จากความคิดที่ท่านชอบประวัติศาสตร์เนี่ยอยากให้ลูกหลาน ได้มีได้ชมไว้อนุรักษ์พัฒนาไว้นะครับอันนี้เป็นแค่ตลาดบกนะครับเดี๋ยวมาชมตลาดน้ำกันครับ ครับจุดนี้ก็เป็น unseen ในพิพิธภัณฑ์นะฮะถ้ามาเยี่ยมชมต้องต้องมาที่นี่คือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะฮะ อันนี้ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะฮะเป็นจุด unseen ไฮไลท์สำคัญที่เวลา มาเซอร์พานักเรียนมาเยี่ยมชมต้องมาที่นี่ฮะ นี่เราจำลองจำลองมาจากสมัยอยุธยานะฮะแล้วก็เป็นความ มานะอดทนที่คุณประภัย ทั้งสองท่านนะฮะที่คุณเล็กพยายามไปไปรังวัดไปตรวจสอบว่ามีความกว้างความยาวเท่าไหร่ที่อยุธยานะฮะเพราะถ้าไปที่นู้นมันจะเป็นซากปรักหักพัง แล้วท่านก็สามารถมา สืบค้นข้อมูลน่ะใช้เวลาตั้งสามปีนะฮะรวบรวมหลักฐานต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะสร้างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูว่า พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทเนี่ยมีความสวยงามและมีความสำคัญอย่างไร เป็นที่เชิดหน้าชูตาในสมัยนั้นนะฮะ เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องมาเที่ยวชมที่นี่นะครับนะฮะเป็นจุดไฮไลท์เป็น unseen ข้างในเข้าชมได้นะครับแต่ถ่ายภาพไม่ได้ นะนี่ที่นี่เราใช้ต้อนรับก็เรียกว่าต้อนรับ แขกบ้านแขกเมือง นะฮะโดยเฉพาะสมัยหลุย ที่สิบสี่อะไรสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะฮะ วัดก็เรียกพระที่นั่งนะฮะพูดตรงๆคือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท นะครับ ครับเดี๋ยวพาพวกเราไป ทางภาคอีสานนะฮะมาแถว อีสานเราจะเห็นแล้วก็เนี่ยเขาพระวิหารนะฮะที่ตอนมาเดินขึ้นเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่สร้างเนี่ยก็บอกใช้รถรถถมดินเป็นทางขึ้นสองพันกว่าเที่ยวใช่ไหมนะ อันนี้เป็นจุดชมวิวสวยๆอันนี้เขาพระวิหารส่วนมากมันเป็นปราสาทเป็นปราสาทหินปราสาทพนมรุ้งพวกนี้ฮะเนี่ยเพราะนั้นตอนนี้เราเรียนกันขึ้นไปสูงๆเนี่ยบางคนก็เป็นลมก็มี <laughs> เป็นจุดชมวิวนะฮะนะเป็นจุดชมวิวที่ เมืองโบราณนะฮะสมุทรปราการที่พาพวกเรามาเที่ยวชมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะหรือเป็นเป็นการพัฒนาของ เมืองโบราณ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นะฮะนักเรียนมาท่องเที่ยวได้นะครับ คือร้อยบาทตลอดงานครับ นักเรียนจะมาเรียนมวยไทยก็ได้ ศิลปะวัฒนธรรมด้านต่างๆก็เรียกว่าเป็นโซนใหม่ก็เรียกว่า พุทธวาสมหาวิหารวชิรธรรมนะฮะ นักเรียนก็สนใจก็ติดต่อมาได้มาท่องเที่ยวได้นะครับ